คอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ย่านพหลโยธินกับ SIRI Property ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ REACH Phahon Yothin 52 นะคะ ก็จะมาดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ ว่าลูกค้าที่ซื้อห้องนี้เนี่ยจะได้อะไรกันไปบ้างเริ่มที่ห้องนอนกันก่อนเลย ภายในห้องนอนนะคะ ลูกค้านะคะก็จะได้เฟอร์มาครบแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเตียงแล้วก็ตู้นะคะข้างๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะมีฟูกนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณขนาด 5 ฟุตค่ะ แล้วก็มีแอร์ให้ 1 ตัวนะคะในห้องนอนเนาะหนังเราก็ติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีขาว ส่วนตรงนี้ค่ะผ้าม่านนะคะ เราก็แถมมาให้กับลูกค้าเลยนะ จะเป็นกันแสง UV เลยเป็น 2 ชั้นนะคะ แบบนี้นะ นี่เปิดออกมานะคะ มุมห้องนะคะก็ไม่บล็อกวิวนะคะ แสงก็เข้าห้องด้วย ต่อมาค่ะเราก็เป็นโซนห้องนั่งเล่นกันนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะเราจะแบ่งโซนห้องนอนกับห้องนั่งเล่นไว้ให้แบบนี้นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยนะคะ นี่เปิดมาก็จะเป็นห้องโซนรับแขกแบบนี้เลย ก็จะแถมเซตโซฟามาให้ขนาดใหญ่แบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ เอาใจผู้อยู่อาศัยสุดๆเลยนะคะ มีมุมโต๊ะทำงานแบบนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่เองนะคะ ก็มีมุมทำงานเนาะพนักงานสาวออฟฟิศแบบเรา หรือสำหรับใครที่ซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่านะคะ น้องๆนักศึกษาเขาก็จะได้มีโต๊ะทำการบ้านนะคะ เพราะว่าแถวนี้ซื้อลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยง่ายมาก คนที่จะเช่าก็คือเป็นน้องที่อยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมกับม.เกษตรนะคะ แล้วในโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีเฟอร์ครบมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ สไตล์ไม้มูจิญี่ปุ่นเนาะนี่พร้อมกับตู้นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้ ค่ะ ที่สำคัญเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เราก็ให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ เป็นทีวีเป็นสมาร์ททีวีเลยนะ ขนาด 43 นิ้วเนาะแล้วก็ห้องนี้นะคะ มีแอร์ถึง 2 ตัวเลยนะ มีแอร์ห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ แล้วก็แถมตู้เย็นให้ด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้แบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูครัวกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเราให้อะไรมาบ้างนะสำหรับแม่บ้านนะคะ เราก็เอาใจคุณแม่บ้านสุดๆเลยนะคะ ก็คือครัวนะคะจะเป็นครัวปิดนะไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอาหารจะมารบกวนตรงโซนห้องนั่งเล่นเลยนะคะ ภายในครัวนะคะ เราก็จะแถม built-in เซตครัวมาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ ที่ถูกใจห้องนี้นะคะ ตอนนี้ทาง SIRI Property นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นฟรีจอง ฟรีดาวน์ฟรีโอนให้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยู่ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ